ให้ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเลขก่อน มาเปิดเลย สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้คำสั่ง เดอะฮัค นะฮะ ขั้นแรกนะฮะ ให้ ให้คุณ เดี๋ยวเดี๋ยว กดทับ F P หรือจะ แอด อาร์ ก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นคนเดียว แอด อาร์ ดีกว่า เฮ้ย ไม่เป็นไร อ๋อ เมื่อกี้เสียงแบตผมมันกำลังจะหมดนะ ให้เขียนว่า หนึ่งหมื่นหรือจะหนึ่งพันก็ได้ สองห้าห้าครับ แล้วก็กดตรงนี้เลย อ่า ได้มาแล้วครับ ได้มาแล้ว หลังจากนั้นจะเอาลองดูดิว่าไข่ Wither Skeleton จะเป็นไง อยู่ไหนวะ Enderman นี่ไง ให้เอามาวางเลย ลองดูดิว่าจะตายไหม อู้ตายอะ แล้วใช้กับ Wither เดี๋ยว ผมขอ summon Wither จุด B O S S ก่อนนะครับ โอเค มา มาอยู่ไหนวะ โอ้ยอยู่หัวกูเลย เดี๋ยวขอลองตีมันก่อน ลองตีมัน โอ้โห สุดยอดอะ โอ้ โห ตาย เป็นไงครับ เนี่ยคำสั่งของผม ซึ่งมันก็คือคำสั่งคำสั่ง เดอะ เดอะ เดอะฮัค นั่นเอง และตอนนี้ขอจบคลิปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะจบคลิปแล้วนะครับ รอแป๊บนึง โอเค ปิดเพลงได้
เฮ้ย มึงดูมันทำดิ เอาทุกอย่างมาเล่นไอ้เหี้ย
เออ
จังไร